จบเกมที่เต็มไปด้วยคำว่าไม่ดีพอไปสำหรับทั้ง 2 ทีมครับ ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซี แน่นอนว่าเราบุกไปเยือนเขาและทำได้เพียงแค่เสมอเท่านั้น การมี1แต้มถือเป็นเรื่องดี แต่ว่า detail ในเกมมีเรื่องอะไรให้ต้องปรับอีกเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดหลังเกมกันได้ใน 4 ประเด็นหลังเกมหงส์แดงบุกเจ๊าเชลซี ติดตามในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ เจาะตลาดสาขาหงส์ EP นี้นะครับไม่ได้มาอัปเดตเรื่องของตลาดซื้อขายแต่ว่าอัปเดตเรื่องของการแข่งขันนั่นแหละครับเพราะว่าหงส์แดงของเรานะครับออกสตาร์ทนัดแรกในซีซั่น 2023-2024 เนี่ยด้วย 1 แต้มเท่านั้นเองแต่ก็เป็น 1 แต้มที่บุกไปเสมอกับเชลซีได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับสกอร์จบลงที่ 1-1 ครับแต่เกมนี้มันเดือดมากเพราะฉะนั้นเริ่มกันที่ประเด็นแรกเกมนี้เดือดจริงๆครับเกมเปิดซีซั่นระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับเรารู้ดีว่ามันเดือดแค่ไหนเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยกำลังมีประเด็นกันในตลาดซื้อขายตอนนี้กับดีลของมอยเซส ไคเซโดและโรเมโอ ลาเวียครับคือเกมนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกแน่นอนนะครับด้วยสไตล์ของโค้ชทั้ง2คนคล็อปของเรานะครับจัด 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดลงสนามครับไม่มีใครดีกว่านี้แล้วล่ะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับเป็นเทรนต์นะครับแบ็กซ้ายเป็นร็อบโบนะครับคู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟานไดด้านกลางครับปรับเอาแม็กอลิสเตอร์มายืนต่ำสุดครับด้านขวาเป็นซูบอสไลน์ด้านซ้ายเป็นกักโปครับแนวรุก3คนเป็นดีอาร์โชตาและซาร่าครับเกมเริ่มต้นขึ้นต้องบอกว่าในช่วง 10-20 นาทีแรกครับลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนนะฮะแล้วก็มาออกนำในนาที 18 แม็กอลิสเตอร์นะครับวางบอลยาวไปให้ซาร่า assist สวยๆงามให้ดีอาร์ชาร์จจ่อเข้าไป 1-0 แล้วก็เกือบจะทิ้งห่างเป็น 2-0 จากจังหวะที่ทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับแทงทะลุช่องให้ซาร่าหลุดเข้าไปยิงแต่ว่าแม่ล้ำหน้าแบบ งงเหมือนกันนะฮะกฎใหม่เนี่ยก็ยังงงๆว่าสรุปแล้วมันล้ำหรือไม่ล้ำหรือยังไงนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับก็กลายเป็นว่าเกมของเชลซีเริ่มกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆนาทีที่37ครับกองหลังลิเวอร์พูลพยายามเคลียร์บอลกันแต่ว่าเคลียร์กันไม่ขาดโดนหม่งชงย้อนกลับมาแล้วกลายเป็นดีซาซี่ที่วิ่งเข้ามากวาดบอลเข้าประตูไปตีเสมอเป็น 1-1 ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกือบจะโดนแซงนำจากชิเวลแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนกันครับล้ำหน้าเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับเคสนี้คือล้ำหน้าเหมือนกันเลยนะครับส่วนครึ่งหลังครับกลายเป็นว่าเชลซีนั้นครองบอลได้เยอะกว่าบุกได้น้ำได้เนื้อมากกว่าในขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นเกมรุกเร่งไม่ขึ้นครับเกมนี้เนี่ยถึงขั้นที่คล็อปต้องถอดเอาซาร่าออกไปทั้งๆที่เราแทบจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับและซาร่าก็เหวี่ยงด้วยครับแล้วคล็อปก็เปลี่ยนเอาตัวรุกลงมาเต็มไปหมดนะครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับมีช็อตหนึ่งของนุนเยสที่แบบจับบอลพลาดจนกูแบบแม่ มึง85ล้านยูโรจริงป่าวะกูถามจริงเหรอจับบอลพลาดอย่างเงี้ยคือแบบ <sighs> เหนื่อยใจจริงๆครับ เชลซีเองก็มีโอกาสเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ไม่คมครับเอาเป็นว่าครึ่งแรกอย่างมันครึ่งหลังอย่างมั่วครับทั้งคู่เลยคือเป็นทีมที่จังหวะสุดท้ายแม่งไม่ work ทั้งคู่เลยแต่ว่าเชลซีจะดีกว่าในแง่ของการลำเลียงบอลในครึ่งหลังนะฮะแต่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็โต้กลับได้ค่อนข้างโอเคแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เลยจังหวะสุดท้ายก็ถือว่าเป็น2ทีมที่พอไม่มีแดนกลางที่เป็นกลางรับธรรมชาติเนี่ยการตัดเกมกันนี้แทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับคือเอาง่ายๆคือบอลไปถึงอีกฝั่งได้เร็วมากอะใช้คำนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาของทั้ง2ทีมอยู่แล้วแต่ว่าเชลซีเขาก็จัดการปิดรอยรั่วตรงนั้นไปแล้วนะครับเช้ามาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันครับ Here we go ไปเรียบร้อยครับมอยเซส ไคเซโดตัดสินใจย้ายไปอยู่เชลซีด้วยค่าตัว 115 ล้านปอนด์เซ็นสัญญา 8 ปีบวกกับอีก 1 ปีนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วต้องถือว่าเป็นดีลที่เขินเหมือนกันอันนี้ต้องยอมรับหลายคนบอกว่าแก้เขินหรือเปล่าคือเวลาผมลงอะไรผมไม่แก้เขินหรอกแต่ถามว่าเขินไหมเขินอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าเขินกันหลายคนคือแบบผู้สื่อข่าวหลายคนคือเขาก็เขินกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการมาแซะกันเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยเห็นแฟนเชลซีเท่าไหร่นะไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าพอประมาณครับพี่น้องครับ เขินแหละแต่ก็ move on ครับอ้าวไปสู่ประเด็นที่2ครับเกม pressing ของเราเนี่ยยังไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นวันที่นักเตะลิเวอร์พูลดูเป็นรองมากครับในบริเวณกลางสนามนะครับเกมแดนกลางเนี่ยไม่สามารถสู้กับเชลซีได้นะครับแถมการโดนโจมตีจากด้านข้างของเชลซีเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแปลกอย่างหนึ่งที่วันนี้เชลซีไม่ได้เจาะทางขวามากนักครับแต่ว่าเลือกเจาะทางซ้ายซะส่วนใหญ่แล้วร็อบโบก็โดนสเตอร์ลิงกับริชเจมประสานงานกันโจมตีจนแบบตุปัดตุเป๋เลยนะครับปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือวันนี้นักเตะของทีมเราเนี่ยมีการ pressing ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับการเล่นเกม pressing ในวันนี้ดูไม่เหมือนกับทุกๆทีที่เคย press ได้ครับหลายครั้งที่เราวิ่งไปไล่กันอย่างไม่เป็นระบบนะครับต่างคนต่างวิ่งและสุดท้ายก็โดนแกะ press แล้วก็เสียแรงเปล่าไปหลายครั้งเลยช่วงท้ายจะเห็นได้ว่ากักโปเนี่ยก่อนที่โดนเปลี่ยนตัวคือวิ่งลงมาช่วยเกมรับไม่ทันแล้วด้วยซ้ำครับเพราะว่าหมดแรงจะวิ่งแล้วฮะและการที่วิ่ง pressing กันไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เสียพลังงานไปโดยใช่เหตุนะครับถึงแม้ว่ามันจะจริงครับที่เชลซีสามารถแก้ press ได้ดีมากในเกมนี้โดยเฉพาะนักเตะอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในแดนกลางรวมถึงนักเตะอย่างกาลาเกอร์ก็เริ่มครึ่งหลังก็ทำได้ดีมากครับมีพลังแล้วก็มีทักษะทำให้การแก้ pressing ของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีแต่ว่าจริงๆลิเวอร์พูลก็เคยทำได้ดีกว่านี้เกม pressing นะครับถ้าเราทำมันเป็นระบบมากกว่านี้เนี่ยบางทีเราอาจจะสู้กันกับแดนกลางเชลซีได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือเราไม่มีกลางรับขนาดแท้ที่มีความสามารถในการตัดเกมครับหรือว่ามีเชิงแล้วก็เหลี่ยมบอลที่เล่นเกมรับได้ดีโซบอสไลและกักโปไม่ใช่นักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับมีแรงก็จริง press ได้ก็จริงแต่จังหวะที่เด็ดที่ขาดดันแย่งบอลไม่ได้คิดกลับกันนะครับถ้ามีกลางรับสักคนคอยซ้อนจังหวะของโซบอสไลหรือว่าพอเราดันแม็กอลิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งกักโปแล้วมีคนคอยซ้อนเนี่ยมันจะดีแค่ไหนครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเสริมสร้างความเข้าใจในการ pressing และหากลางรับที่เล่นเกมรับได้ดีเพื่อตัดเกมแล้วก็แย่งบอลคืนกลับมาเป็นของเรานั่นเองเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระเกมรับครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันโดนบี้ใส่อย่างหนักก็เลยทำให้เกม pressing ของเราเนี่ยค่อนข้างถดถอยเลยครับชัดเจนครับว่า กักโปโซบอสไลและแม็กอลิสเตอร์คือมิดฟิลด์ที่ใช้ได้ครับแต่ว่ามิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติในสนามลิเวอร์พูลไม่มีเลยนะครับแม็กอลิสเตอร์ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับส่วนโซบอสไลก็ดูยังต้องปรับตัวนั่นนี่คือสิ่งที่ผมพูดไว้แต่แรกแล้วนะครับว่าถ้าคุณปล่อยเฮเดอร์สันกับปล่อยฟาบินโญไปพร้อมกันเนี่ยความชิบหายจะบังเกิดขึ้นในแง่ของการทำความเข้าใจในเกม pressing ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเราไม่ได้ press ดีมากดีอยู่คนเดียวคือแม็กอลิสเตอร์ซึ่งมันไม่พอนะครับก็ต้องซื้อแน่ๆนะครับอ่ะประเด็นต่อมาครับแนวรุกเองก็ยังต่อกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ในช่วง pre-season เกมรุกของลิเวอร์พูลนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรอันตรายนะครับทุกคนเนี่ยเครื่องติดพากันยิงถล่มทลายครับประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าสิ่งนั้นดันต่อยอดไม่ได้ในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกครับแนวรุก3คนแรกของเราในวันนี้อย่างดีอาร์โชต้าและซาร่านะครับมันเหมือนเครื่องยนต์ที่ร้อนเร็วแล้วก็ overheat จนดับไปเพราะนอกจากประตูแรกที่ได้แล้วก็ลูกยิงของซาร่าที่ล้ำหน้าเนี่ยผลงานของแต่ละคนก็ค่อยๆ drop ลงแล้วก็การมีส่วนร่วมกับเกมก็ค่อยๆหายไปตามลำดับนะครับโชต้าในวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของเขาเลยครับการมีส่วนร่วมกับเกมน้อยครับ press แดนบนได้ไม่ดีด้วยแถมจังหวะในการยิงประตูอย่างลูกยิงที่แย่งโซบอสไลยิงก็ทำได้ไม่ดีด้วยนะครับโอกาสยิง2ครั้งไม่ตรงกรอบเลยครับจ่ายบอลสำเร็จเพียงแค่ 76% ดวลกลางอากาศชนะครั้งเดียวจาก 5 ครั้งซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่โชต้าเคยเป็นครับสำคัญที่สุดคือโชต้าไม่สามารถเก็บบอลในแดนหน้าได้เลยทั้งที่ถอยต่ำลงมาบางทีแต่ก็ไม่สามารถส่งต่อบอลได้และสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกในที่สุดดีอาร์เนี่ยนอกจากประตูที่ยิงได้ที่เหลือก็ค่อยๆ drop ลงไปจนน่าใจหายนะครับไม่ได้มีจังหวะให้ลากเรือมากนักครับมีโอกาสยิง4ครั้งตรงกรอบ1ครั้งจ่ายบอลสำเร็จเยอะหน่อยคือ 90% แต่ก็มี key pass เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเกมรับเนี่ยก็ลงมาช่วยร็อบโบไม่ทันนะครับอาจจะคิดว่ามีกักโปอยู่แล้วแต่กักโปก็อยู่สูงจนลงมาช่วยไม่ทันเหมือนกันสุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวตามโชต้าออกไปคนสุดท้ายคือบรังโมนะฮะคือโดนเปลี่ยนตัวออกในวันนี้แน่นอนว่าเจ้าตัวมีสถิติยิงนัดเปิดสนามให้ทำลายอยู่แต่ว่า เขาไม่ได้ยิงนะครับซาร่าก็เลยหัวเสียอย่างชัดเจนตอนโดนเปลี่ยนตัวออกซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเวลาคล็อปเปลี่ยนตัวซาร่าแต่ว่าคล็อปก็คงตัดสินใจแล้วว่าในแง่ของความสดใหม่ที่เขาต้องการก็ต้องเปลี่ยนตัวซาร่าออกมาครับเกมนี้ซาร่าไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับฝั่งเทรนต์เลยนะครับดูจาก heat map คือแทบไม่ได้ลงมาทางขวาเลยไม่ได้สร้างความกดดันให้ทางด้านขวาเลยคือชีเวลเล่นสบายมากเลยครับแน่นอนนะครับว่ามี assist 1ลูกแต่ว่าโดยภาพรวมซาร่าก็ไม่ได้เล่นดีเท่าที่ควรโดนเปลี่ยนตัวออกก็ถูกต้องแล้วนะครับสิ่งสำคัญมันคือการเปลี่ยนตัวของลิเวอร์พูลครับเมื่อเรามองไปที่ squad depth ของลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนตัวลงมาแต่ละคนเนี่ยนะครับบอกเลยว่าอย่างกับทีมดาวรุ่งนะครับแล้วคือมันเหนื่อยใจอะครับเปลี่ยนเบนโดกเปลี่ยนฮาวิเอเลียตเปลี่ยนดาวินนูนเยสเปลี่ยนเคอร์ติสโจนคือมันเหนื่อยใจจริงๆนะครับคือพอมันมองไปที่มานั่งแล้วมันแบบเฮียนี่คือทีมที่ต้องเล่น4รายการเหรอวะนี่คือทีมที่จะต้องลุ้นแชมป์เหรอวะคือแม่งไม่ได้เว้ยคล็อปถึงขั้นพูดออกมาว่าแบบเนี่ยก็ผู้จัดการเชลซีอยากได้ใครก็ได้อะก็ต่างกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คล็อปก็พูดว่าเรายังมีงานให้ต้องทำอ่ะตลาดมันบ้าคลั่งก็รอดูแล้วกันครับว่าจะทำได้หรือไม่ได้อย่างน้อยๆตอนนี้คนอื่นเขารู้หมดแล้วนะครับว่ามีตังค์อ่ะถ้าไม่ใช้ตังค์ก็ หนักครับผมบอกเลยอย่าดึงเงิน110ล้านปอนด์กลับเด็ดขาดคุณต้องเอาเงิน110ล้านปอนด์ไปเสริมทัพโดยด่วน2ตำแหน่งเลยนะครับ1คือกลางรับ2คือเซนเตอร์แบ็คครับคือหนักมากครับเซนเตอร์นี่สเปะสปะมากผมแบบ <sighs> เหนื่อยใจและอย่าลืมแบ็คขวาด้วยครับผมบอกเลยยังมีอีกหลายจุดนี่ยังไม่ได้จัดเต็มแบบงัดแงะทีละประเด็นนะครับอันนี้พยายามสรุปรวบๆให้ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปเดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันในไลฟ์อีกทีนึงแล้วกันอ่ะประเด็นสุดท้ายครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ดีพอต่อไปที่ top four แน่ๆด้วยผลการแข่งขันกับรูปเกมเอาจริงๆถ้าไปเทียบกับบรรดาทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปเมื่อปีที่แล้วอย่างนิวคาสเซิลหรือว่าทีมที่อยู่ใกล้ระดับลุ้นแชมป์อย่างแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาดีกว่าเราทั้งหมดในเกมแรกครับแน่นอนเราอาจจะบอกได้ว่าเราเล่นนอกบ้านแถมเจอเชลซีด้วยในขณะที่อีก3ทีมได้เจอกับทีมระดับด้อยกว่าอย่างชัดเจนแต่การจะไม่ถึงเป้าหมายนะครับเราต้องอยู่ในระดับที่ดีที่สุดเหมือนกันคุณต้องคิดข้อนี้ไว้ด้วยแดนกลางวันนี้นะครับครองบอลสู้เชลซีไม่ได้เยลเตะที่น่าจะทำได้ดีที่สุดในการสร้างสรรค์เกมรุกแดนกลางอย่างแม็กอลิสเตอร์ต้องลงไปยืนตัวต่ำสุดมันก็เหมือนทำให้ศักยภาพของเขาโดนบดบังลงไปคือถ้าถามว่าทำได้ดีไหมก็ดีครับแล้วก็โอเคมากด้วยแต่มันจะดีกว่านี้นะฮะถ้าสมมติว่าแม็กอลิสเตอร์นั้นอยู่ใกล้กับกองหน้ามากยิ่งขึ้นหรือว่าเล่นในตำแหน่งหมายเลข8ส่วนโซวอสไลเองเนี่ยก็แทบจะจับต้องอะไรไม่ได้เลยนะครับมีแต่แรงจังหวะการตัดสินใจก็ยังทำได้ไม่ดีต้องให้เวลาเขาปรับตัวอีกนะครับเกมรับวันนี้อาจจะไม่ได้แย่เหมือนเกมที่ผ่านมาในช่วง pre-season แต่ว่าประตูที่เสียมันก็น่าโดนจะพูดว่าไม่แย่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเชลซีเองก็ไม่คมจริงๆหลายครั้งที่ปาดเข้ามาแล้วน่าโดนมากๆแต่ก็รอดไปได้ คือเล่นกันยังไงอ่ะให้เขาปาดอยู่นั่นน่ะปาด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 ปวดหัวจริงๆคือถ้าวันนี้อลิซอนไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหนักกว่านี้แน่นอนอลิซอนแบกอีกแล้วนะครับรูปเกมเป็นรองเชลซีอย่างเห็นได้ชัดครับในช่วงครึ่งเวลาหลังโรเบิร์ตวันนี้เวลาเจอสถานการณ์1-1หรือแม้กระทั่ง2-1คือเอาไม่อยู่เลยครับ1-1ก็เอาไม่อยู่แล้วอ่ะพอเจอ2-1นี่หนักเลยนะครับเกมรุกในวันนี้ก็เชื่อมไม่ติดครับจังหวะประสานงานสวยๆแทบจะไม่มีเลยคือ ผมเสียดายอ่ะพูดตรงๆคือผมเสียดายความสามารถของกักโปด้วยนะครับคือการเอากักโปมาเล่นเป็นกองกลางก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องดีนะครับอยากให้กักโปขึ้นไปอยู่ข้างหน้ามากกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยยังสามารถที่จะกดดันคู่ต่อสู้ได้มากกว่าการอยู่ตรงกลางนะครับและอย่างที่บอกนะครับพอหันไปมองมาหน้าสำรองมันก็ไม่ดีพอครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีนักเตะในทีมเพียงแค่22 คนเท่านั้นครับน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่า squad depth ของเราเนี่ยมันไม่พอครับไม่พอทั้งในแง่คุณภาพและไม่พอทั้งในแง่จำนวนด้วยครับทีมใหญ่อะไรมีนักเตะอยู่แค่22 คนจะบ้าตายและ22 คนแม่งดาวรุ่ง 7-8 คนแล้วอะหนักแล้วครับลิเวอร์พูลอะหนักแล้วก็รอดูกันนะครับว่าก่อนตลาดจะปิดเนี่ยเราจะได้ใครมาไหมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าทีมเราเนี่ยไม่ได้จนมีเงินแต่ว่าแค่งกเฉยๆหรือว่าถ้าจะเรียกให้สุภาพคือใช้เงินเป็นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเสริมกลางรับเข้ามาอย่างแรกเพื่อให้สมดุลของทีมมันกลับมาให้ได้นี่แค่นัดแรกนะครับแต่เราเห็นแผลเต็มไปหมดและนี่แค่นัดแรกเราก็เยี่ยวเหนียวซะแล้วนะครับมีอะไรให้ควรทำก็รีบทำเลยครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะสายเกินแก้เหมือนกับซีซั่นที่แล้วและนี่คือทั้งหมดของ4ประเด็นหลังเกมหงส์แดงเสมอเชลซีนะครับคุณคิดยังไงกับเกมนี้บ้างใครเล่นได้ดีที่สุดใครเล่นได้ไม่เข้าตาที่สุดและคิดยังไงกับกรรมการบ้างบอกผมหน่อยขัดใจชิบหายเลยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ